สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel วันนี้พาเพื่อนๆมาทำเมนูมอคค่าสำหรับร้านไม่มีกาแฟสดขอมานะคะ จัดไปจ้ามอคค่าสูตรกาแฟโบราณเริ่มที่แก้ว สิบหก ออนซ์ เราจะต้องลวกถุงกรองด้วยน้ำร้อนก่อนใช้งานครั้งแรกของวันเสมอ ตักผงกาแฟโบราณยี่ห้อที่ร้านเรามี หนึ่ง ช้อนโต๊ะแบบพูนๆ ถ้าชอบกาแฟเข้มนะคะ จากนั้นตามด้วยน้ำร้อน หนึ่งร้อยสิบ มิลลิลิตร เทสลับไปมา สามถึงสี่ รอบ แล้วก็แช่กาแฟเอาไว้เลย สาม นาที ทำไมถึงต้อง หนึ่งร้อยสิบ มิลลิลิตร เพราะว่าเราต้องการน้ำที่ หนึ่งร้อย ไง ระหว่างรอเราก็เตรียมน้ำตาลทรายขาวครึ่งช้อนชานิดเดียวพอนะคะ เอาไปตัดรสความขมของโกโก้กับกาแฟ แล้วก็ตามด้วยโกโก้ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ ใครชอบโกโก้เข้มก็ตักพูนได้ จากนั้นก็เตรียมนมข้นหวานนมข้นจืดให้พร้อมก่อนหันกลับมาสกัดน้ำกาแฟโบราณหลังสุดเลยให้ได้ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ บิดถุงกรองแบบนี้ จากนั้นก็ผสมให้โกโก้กับน้ำตาลเขาละลายเข้ากันดีก่อนค่ะ เมื่อละลายหมดแล้วเราค่อยเติมนมข้นจืดที่ สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ และต่อด้วยนมข้นหวานที่ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร เกลี่ยนมข้นหวานออกให้หมดถ้วย ผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลย จากนั้นก็เตรียมน้ำแข็งแก้ว สิบหก ออนซ์ เทมอคค่าสูตรกาแฟโบราณลงไปเลยค่ะ เติมน้ำแข็งด้านบนอีกเล็กน้อย แล้วก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้แล้ว เราไปต่อกันที่แก้ว สิบแปด ออนซ์เลยค่ะ ตักผงกาแฟโบราณที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ใครชอบกาแฟเข้มมากก็ตักพูนได้เลยจ้า ใครเน้นกลมกล่อมก็ตักพอดีช้อน น้ำร้อน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร เทสลับไปมาประมาณ สามถึงสี่ รอบ แล้วเราก็แช่กาแฟไว้เลยค่ะ จะได้เข้มๆ มาเตรียมน้ำตาลทรายขาวที่ หนึ่ง ช้อนชาผงโกโก้ หนึ่ง ช้อนชาครึ่งลี่จะตักแบบเบาๆนะคะ ไม่พูนมาก คือแบบให้เกียรติความกาแฟด้วยเนาะ เป็นเมนูมอคค่า เตรียมนมข้นจืดและนมข้นหวานก่อนค่ะ พอเรียบร้อยเสร็จทุกอย่างเราก็ค่อยหันมาบีบสกัดน้ำกาแฟ ได้กาแฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิลิตร จ้า เทกาแฟลงไปผสมน้ำตาลครีมเทียม คนเขาให้ละลายเข้ากันดีก่อน เมื่อละลายดีแล้วเราก็มาเติมนมข้นจืดที่ สี่สิบ มิลลิลิตร เติมนมข้นหวานที่ปริมาณ สามสิบ มิลลิลิตร เกลี่ยออกมาให้หมดถ้วย จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีเลยค่ะ มาดูสีของมอคค่าใกล้ๆคือเข้มข้นมากนะ เข้มทั้งกาแฟโบราณแล้วก็เข้มทั้งโกโก้เลย จากนั้นก็ตักน้ำแข็งแก้ว สิบแปด ออนซ์ เทมอคค่าลงไปเลยจ้า แก้วนี้เราจะโปะฟองนม แก้วตีฟองต้องเย็นจัดแล้วก็นมแช่เย็นจัดนะคะ สำหรับเครื่องตีฟองหลายคนถามมาลี่ใช้แบบนี้นะ แบบก้านไฟฟ้ามันจะตีได้แรงดีค่ะ เราสามารถกดปุ่มทีเดียวไม่ต้องกดค้างไว้ค่ะ เขาก็จะหมุนตลอดเลย พอเราจะปิดก็ค่อยกดอีกทีนึงดีนะ
ก็
ไม่ต้องกดค้างไว้จะได้ไม่เมื่อยข้อมือนะคะ จากนั้นก็ตีให้ฟูจนกว่าเราจะพอใจเลยค่ะ ใครอยากได้ฟูมากน้อยแค่ไหน จากนั้นก็ตักฟองนมใส่ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะต่อแก้วนะคะ แก้วนี้เราใส่ สอง ช้อนโต๊ะแล้วก็ปิดฝาได้เลย ไปต่อกันที่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ตักผงกาแฟโบราณแบบ สอง ช้อนโต๊ะพูนพูนสำหรับกาแฟเข้มๆ น้ำร้อนเดือดจัด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เทสลับกันไปมา สามถึงสี่ รอบ แล้วก็แช่กาแฟเอาไว้เลยค่ะ ระหว่างแช่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ เราก็มาเตรียมน้ำตาลทรายขาวที่ หนึ่ง ช้อนชาแบบพูนๆเลยนะแก้วนี้ ผงโกโก้ที่ สอง ช้อนชาค่ะ โกโก้แบบเบาๆ พอให้กาแฟนำนะจ๊ะ เตรียมนมข้นหวานและนมข้นจืด จากนั้นก็มาสกัดน้ำกาแฟแก้วนี้จะได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ ละลายกาแฟโกโก้และน้ำตาลก่อน จากนั้นเราก็ค่อยมาเติมนมข้นจืดที่ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยนมข้นหวานปริมาณ สามสิบห้า มิลลิลิตร เกลี่ยนมข้นหวานออกให้หมดเกลี้ยงถ้วย แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลย แก้วนี้เราจะพิเศษด้วยการท็อปปิ้งช็อกโกแลต ใช้ท็อปปิ้งของลามอนเต้นะคะ ฝาเขาก็จะใหญ่มากนะ ไม่ต้องกลัวหาย เปิดได้สองแบบค่ะ เปิดข้างบนแค่นี้หรือดึงออกไปเลยก็ได้ แล้วแต่สะดวก เราก็จะตกแต่งขอบแก้วก่อน ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวมอคค่าจะหวานเกินไปค่ะ ตกแต่งให้มีลายนิดนึง จากนั้นก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้ว เทมอคค่าใส่แก้วลงไปเลยค่ะ โปะด้วยฟองนมด้านบนด้วยนะคะ ตักประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะต่อแก้วค่ะ ฟูมากๆเลยฟองนมคือน่ากินมาก ราดท็อปปิ้งช็อกโกแลตลามอนเต้ด้านบนนิดนึง ใครอยากจะทำลวดลายไหนอันนี้ตามชอบเลยนะคะ ปิดฝาแล้วก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมขายได้แล้ว ต้นทุนแก้วนี้แค่ สิบ บาทนิดๆเองค่ะ มาชิมรสชาติไปพร้อมกัน รสชาติกาแฟโกโก้นี่โดดเด่น ไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ เมนูนี้คือตีคู่มาพร้อมกันเลย เข้มทั้งกาแฟและโกโก้ค่ะ ความหวานเนี่ยจะเป็นรองนะคะ เราไม่ได้เน้นความหวานมาก ถ้าใครชอบหวานมันให้เพิ่มน้ำตาลครีมเทียม ส่วนความมันนี่คือน้อยแบบน้อยขั้นสุดเลยอะ เพราะเราเน้นกาแฟกับโกโก้ให้แบบเข้มมาก ชูรสกาแฟโกโก้จริงๆ ทั้งนี้อัตราส่วนผสมทุกอย่างปรับได้ตามความชอบของลูกค้าแต่ละพื้นที่เลยนะ ใครชอบหวานมันก็จัดเต็มไปได้เลยจ้า สูตรทุกอย่างไม่มีตายตัวไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ อยู่ที่ทำเลและกลุ่มลูกค้าล้วนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าเจอกัน